สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวตัวต่อนะคะ แต่ว่าเป็นตัวต่อ Spinner Hand ค่ะ
ค่ะ
เป็นของเล่นสุดฮิตนะคะ แต่ว่าคราวนี้เป็นแบบตัวต่อนะคะ
ค่ะ
เป็นไงน้องฟิวดูแปลกไหมคะ
ดูแปลกมากเลยค่ะ
ตอนนี้ฟิล์มก็จะประกอบเป็นตัวนี้ก่อนค่ะ สีแดงนะคะ
ค่ะของน้องฟิวจะประกอบเป็นตัวนี้มันเป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นสองด้านใช่ไหมที่พี่เห็น
ค่ะ
แต่ว่าของฟิล์มเนี่ยจะเป็นสามด้าน
ของน้องฟิวเป็นสีแดง
ของฟิล์มก็สีแดงนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของฟิล์มกันเลยนะคะ ว่าประกอบยังไง
ค่ะ นี่ฟิล์ม
อ๋อมีหัวหมุนๆด้วย
อันนี้เขาต้องใส่อันนี้ใช่ไหมอ่ะ นี่เป็นตัวนี้
น่าสิ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ได้แล้ว เหลืออีกสองแฉกนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ใส่เป็นตัวนี้เข้าไป แล้วก็ฝาปิด
ช่วงนี้นี่ สปินเนอร์แฮน รู้สึกว่าเขาจะฮิตกันมากเลยนะคะ ทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบตัวต่อเลยนะ มีหลายลายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบ ดี ไอ วาย กันด้วยนะคะ
พี่ฟิล์ม
นี่ตอนนี้ประกอบได้แล้วหนึ่งอันค่ะ ของฟิล์มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดูสิ
ค่ะ
นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามง่าม นี่ค่ะ สวยมากนะคะ สีแดง
สีแดง
หมุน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 
หมุนหมุนหมุน
นี่ เอ้ย ค่ะ ของฟิล์มหมุนได้แบบว่าลื่นมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บีบให้เขาแน่นเกินไป
ตอนนี้นะคะน้องฟิล์มนะคะ ก็ตอบมาได้อีกแล้วค่ะ ต้องพึ่งความสามารถพี่ฟิล์ม
<laughs>
ต้องเรียกเลยค่ะ อาจารย์ฟิล์ม เรื่องประกอบนะคะ ไว้ใจพี่ฟิล์มเลยค่ะ เพราะพี่ฟิล์มแบบชอบต่อบ้านใช่ไหม
ใช่ เป็นคนชอบประดิษฐ์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ชอบประกอบบ้านจิ๋ว
ค่ะ เสร็จแล้ว
นี่นะคะ ของน้องฟิวเสร็จแล้วค่ะ เป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เหลืออีกหกอันนะคะ
พับได้
ฟิล์มต้องมานั่งประกอบมาเดี๋ยวเรามา
พี่ฟิล์มพับได้ด้วยนะ นี่
ค่ะ นี่เดี๋ยวน้องฟิวมาดูนะคะ ว่าที่เหลือเนี่ย ฟิล์มจะประกอบแบบว่าไม่ต้องดูคู่มือ
จริง
จริง เราจะมั่วไปพร้อมๆกัน
จริง
ไหน
<laughs> กลายเป็นหุ่นยนต์เลยหุ่นยนต์จริง
พี่ขอดูเผินๆแป๊บนึง ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ประกอบได้แล้วค่ะ อันที่สามนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นไงคะ เหมือนของน้องฟิวที่ประกอบให้เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าคนละสี
ค่ะ นี่ แบบนี้
ใช่ค่ะ
ปิ้ง คู่กัน
นี่เป็นแบบนี้ หมุนได้ลื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาประกอบอันต่อไปกันเลยค่ะ ลายต่อไปนะคะ ที่จะมาประกอบเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อุ๊ยลายเดียวกับน้องฟิวเลย อย่างน้องฟิวต้องดูพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเรามาประกอบกัน
ทำอย่างแรกทำไงคะ
อย่างแรกนะคะ ใส่ไปแบบนี้ก่อน
อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม ใส่ไว้ด้านหลังเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ประกบอันต่อไป
พี่ฟิล์มรอหนูก่อน
ประกบอันต่อไปเสร็จ ใส่อันนี้
ไม่ทัน
ใส่อันนี้เสร็จแล้วก็
โอ้โหพี่พี่ฟิล์มเร็วมาก
ผิดอันค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ใช่
อย่างนี้เสร็จปุ๊บใส่
น้องฟิวทำได้ยังคะ
ได้แค่ขั้นตอนที่สองเองค่ะอย่างนี้ใช่ปะ
ตรงนั้นทำผิดค่ะ ใส่ผิดใส่ผิด
เดี๋ยว ข้ามก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกแป๊บนึงเราพี่ใส่สีอันนี้ก่อน
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มบอกแล้วน้องฟิวประกอบนะ
ค่ะ
จิ๊กจิ๊กจิ๊กน้องฟิวไม่ทัน
นี่ ไม่ทัน มีตัวอย่างอยู่เห็นไหมข้างกล่อง
หนูงงงง อ๋อ อันนี้ใส่เข้าไป
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
สวยมากเป็นรูปทรงแบบนี้ เป็นไงคะสวยไหม
ขอดูหน่อย
สวยมากเลยนะที่ฟิล์มเห็นนะชอบมาก เดี๋ยวฟิล์มขอช่วยน้องฟิวก่อนเพราะก็เป็นลายแบบนี้เหมือนกันนะคะ มาวางไว้ด้านหน้าก่อนไหน ต่อไปนะคะฟิล์มจะประกอบเป็นแบบนี้แต่ว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ อุ๊ย
มาค่ะอุ้ยหลุดหลุด
<laughs>
เดี๋ยวฟิล์มก็จะประกอบเลยละกันเพราะว่าฟิล์มจำได้ว่าประกอบยังไง
ค่ะ
ใส่อันนี้ลงไป
ต่อไปนะคะน้องฟิวจะประกอบเป็นเป็น เป็น
ใส่
เป็นอันนี้ แล้วก็
ใส่เข้า
ใส่ตัวนี้เข้าไป
ตอนนี้ฟิล์มก็ทำอีกอันนึงเสร็จแล้ว
ดังกุบ
นี่ค่ะได้แล้วนะคะ
ค่ะ เร็วจัง
พี่ก็ทำเรื่อยๆนะนี่หมุนได้เหมือนกัน สวยมากสีฟ้า นี่นะคะเหมือนอันนี้เลยดูสิ สวยมากเลยอ่ะประกอบง่ายด้วยมาเดี๋ยวช่วยน้องฟิวประกอบอันสุดท้าย
พี่ฟิล์มดันให้หนูหน่อย
น้องฟิวตอนนี้ก็ถึงอันสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะเสร็จก่อนกัน
พี่ฟิล์มหมดแล้ว
โอ้น้องฟิวอุตส่าห์ต่อก่อนเลยนะ อ้าเสร็จแล้ว
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
นอนนี่หนูยังไม่เสร็จเลยอะ ดันเข้าไป
เสร็จแล้วนะคะของฟิล์มหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
พี่ฟิล์มหนูใส่ถุงไหมอ่ะอันนี้มันรู้สึกแบบโยกเยก
เอา ตัวต่อ สปินเนอร์แฮน นะคะไม่เหมือนใครเลยนะเป็นการที่แบบว่าเราประกอบเองแล้วก็เล่นเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมดแปดแบบนะคะแบบละสองสี
จึ๊บ น้องฟิวนะคะก็ต่อไม่ได้อีกเหมือนเดิมเลยค่ะแต่น้องฟิวต่อได้ตรงนี้นะ
ต่อผิดอีกแล้วค่ะ
ฮะ อีกแล้ว พี่ฟิวต่อเร็วมากเลย จิ๊กจิ๊ก
เสร็จแล้วค่ะอันนี้ส่วนเกิน
อ๋อเป็นอันนั้น
สำรอง
ใช่ค่ะเล่นได้แล้ว
เล่นได้ทุกอันนะคะแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ พี่ฟิล์มอย่าขึ้นแคนนะสิ
อะไรพี่แค่เล่นโชว์เฉยๆนี่ มันลื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหมุนนี่แบบว่าไม่มีสะดุด
พี่ฟิล์มน้องฟิล์มเล่นนิ้วเดียวก็ได้นะดูสินิ้วเดียว
นิ้วเดียว นี่ก็นิ้วเดียวนะนิ้วเดียว นี่นะคะคือแบบที่หนึ่งค่ะมีทั้งหมดสองสีนะคะสีแดงกับสีฟ้าประกอบออกมาแล้วนะคะจนแบบนี้เราก็เล่นได้ง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาหมุนกันค่ะ นี่ตอนแรกเป็นแบบนี้แล้วก็หมุน
หมุนแล้วค่ะหมุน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 
หมุน สวยมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งกันเลยค่ะ
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะกับสีแดงค่ะ เป็นแบบนี้นะ แบบที่สอง เดี๋ยวเรามาหมุนกันค่ะ หมุนแบบนี้ แรงมาก ลื่นมากเลยนะคะ เล่นได้เหมือนกันทั้งสองแบบเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งน้องฟิวเลยค่ะ
ค่ะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวมาดูของน้องฟิวกันเลยค่ะ มีสองสีนะคะ มีสีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวมาหมุนกันเลย นี่ หนึ่งสองสาม นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะจะแบบหมุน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  แล้วก็มีสีด้วยนะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
อีกอันนึงก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นอันนี้ สีแดงก็จะสวยนะคะ มีสีสัน ติ้ง แบบต่อไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อแบบนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะ มันดูลื่นมาก
แต่น้องฟิวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะบึ้นบึ้น
<laughs> ใช่
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันเลยค่ะ หมุน โอ้มีลมออกมาด้วย
ใช่จะเป็นลมเย็น
เนี่ยนะคะ คือสีน้ำเงิน
ๆ สวยมากเลยใช่ไหมฟิล
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิลได้มาประกอบตัวต่อนะคะ สปินเนอร์แฮน ค่ะ มีที่เพจฟิล์มฟิลช็อปนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมด แปด แบบ สองสีค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประกอบง่ายเล่นง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ